ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันได้แต่ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ
ผม60 ปี 6 เดือนนะครับเกษียณ โอ้ดีใจมากนะครับ ภูมิใจที่สุดใน ชีวิตที่ได้ทำงานที่สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ภูมิใจที่สุดนะครับ ถ้าเกษียณไปแล้วนี่ผมคิดว่า ผมคงคิดถึงที่นี่มากนะครับ คิดถึงมากเลยนะครับ เพราะมันจำเป็นต้อง ลากันนะครับ เมื่อถึงวาระแล้วนะครับ จะไปแล้วนี่ ความรู้สึก ครับเดี๋ยวก็ผมพูดออกไม่ได้นะ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
โชคดีนะคะตาแดงคิดถึงก็กลับมาหากันบ้างนะคะ บ๊ายบาย